สวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับเราสามยอดมอเตอร์วันนี้จะพามาพบกับเครื่องอัดเม็ดรุ่น A สี่ ขนาดสามลูกกลิ้งมาชมรายละเอียดของตัวเครื่องกันเลยครับมีโถขนาดใหญ่บรรจุชิ้นงานได้เยอะกว่าเดิม และมีที่ปรับตัดขนาดชิ้นงานเม็ดสั้นเม็ดยาวได้ตามต้องการ มาพร้อมกับลูกกลิ้งขนาดสามลูกกลิ้งให้กำลังการผลิตได้เยอะและรวดเร็วมีรังผึ้งทำจากเหล็กหนาให้เลือกตั้งแต่สี่มิลถึงแปดมิลด้วยกัน ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ขนาดสามแรง หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที มีเบรกเกอร์เปิดปิดควบคุมการจ่ายไฟปลอดภัยในทุกขั้นตอนการใช้งานอัปเกรดใหม่เคลื่อนย้ายสะดวกด้วยล้อขนาดใหญ่แข็งแรงทนทาน ต่อไปนะครับผมจะพาคุณลูกค้ามาชมตัวอย่างการสาธิตการอัดชิ้นงานของเครื่องรุ่นนี้นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงกันบ้าง ก็จะได้มาตั้งแต่ขนาดรังผึ้ง สี่มิล หกมิล และแปดมิล ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเครื่องอัดเม็ดรุ่น A สี่ ขนาดสามลูกกลิ้งรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อ